สวัสดีค่ะ นี่คือผศดรพราวอรุณรังสีเวชนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหน้าเว็บไซต์มาตรฐานพื้นฐานที่มันมักจะมาเป็น template ของ Dreamweaver สมัยก่อนนะคะ สมัยนี้ก็ยังมีนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าบางบางทีจะมีพวก template ที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ ปนมาด้วยเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละส่วนเรียกว่าอะไร ด้านบนสุดตรงกลางนะคะ เรียกว่า header นะคะ ปกติถ้าอยู่ใน Facebook ก็จะเรียก cover ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาที่เป็นบาร์แนวตั้งอันนี้เรียก sidebar คุณสามารถระบุลงไปก็ได้นะคะว่า left sidebar sidebar ด้านซ้ายหรือ right sidebar sidebar ด้านขวานะคะ แล้วบางทีเราก็จะมีเมนูใช่ไหมคะที่เป็นมันอยู่แนวนอนอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะพอเอาเมาส์ไปวางปุ๊บ มันก็จะมีเมนูที่ drop down ลงมานะคะ เราสามารถเรียกเอ่อตอนที่ยังไม่มี drop down ว่า main menu ก็ได้นะคะ ถ้าเมนูหลายอันคุณสามารถใส่ s ก็เป็น menus นะคะ ต่อไปนะคะถ้าเอ่อตรงที่มัน drop down นะคะ คุณก็สามารถเอ่อเขียนว่า drop down menus ได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ที่มันเป็นด้านล่างเออเป็นแถบยาวๆนะคะ บางหน้าก็มีบางหน้าก็ไม่มีใช่ไหม บางทีตรงด้านล่างนี่มันก็จะมี site map ใช่ไหมคะ มี site map อยู่ข้างล่าง ข้างล่างนี้เราเรียกว่า footer นะคะ footer F O O T E R นะคะ บางครั้งจะมี site map นะคะ site map แบบแผนที่เว็บไซต์ใช่ไหมว่าส่วนไหนอยู่ที่ไหนนะคะ เผื่อบางคนหาอะไรไม่เจอก็จะได้ดูตรงนี้ บางครั้ง footer ก็จะมีชื่อของบริษัทใช่ไหมคะ มีชื่อของบริษัท มีที่อยู่ของบริษัท มีเบอร์ติดต่อนะคะ อย่างเช่น contact information นะคะ ต่อไปนะคะสิ่งที่คุณศัพท์อื่น ๆ ที่คุณอยากจะรู้นะคะ แบบเมื่อกี้ก็มีเรื่อง contact แล้วใช่ไหม company address logo of the company corporate logo corporate กับ company ก็ใช้แทนกันได้นะคะเอ่อ organization องค์กรใช่ไหมคำพวกนี้จะคล้ายๆกันความหมายแตกต่างกันนิดเดียวเองนะคะ ต่อไป navigator นะคะ ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่คนที่ออกแบบเว็บไซต์น่าจะรู้ navigator เหมือนเป็นตัวนำทางนะคะ ถ้าเว็บไซต์ในลักษณะที่โชว์ให้ดูตัวนำทางก็คือพวกเมนูข้างบนกับ drop down menu แต่ถ้าคุณเอ่อทำเว็บไซต์ที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ นะคะเอ่อตัว navigator ก็อาจจะมีหลากหลายรูปแบบมากขึ้น อย่างเช่นคลิกขวาแล้วเมนูจึงปรากฏขึ้นอะไรประมาณนั้นก็มีนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึง address แล้วใช่ไหม address อาจจะอยู่ที่ footer นะคะ หรือ image นะคะ pictures ก็หมายถึงรูปภาพนะคะ banner banner อาจจะอยู่ที่ header ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะไว้ใน content area ตรงกลางนะคะ ต่อไป advertising นะคะ ก็แปลว่าโฆษณานะคะ บางคนอาจจะเป็น advertising banner ก็เป็นไปได้นะคะ banner อาจจะเป็น banner ขององค์กรเอง หรือว่าเป็น banner ที่เป็นโฆษณาของคนอื่นนะคะ ต่อมา widget area นะคะ widget area บางครั้งเราก็มักจะวางไว้ที่ sidebar ใช่ไหมด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าเราใส่ Facebook ของเราลงไปนะคะ Facebook ที่เราใส่ในเว็บไซต์นะคะ ก็เป็น widget เช่นกันนะคะ อาจจะพูดเธออาจจะพูดว่า Facebook widget ก็ได้นะคะ บางเว็บไซต์ก็จะมี search box อยู่ทางด้านซ้ายมืออยู่ทางด้านขวามือนะคะ โอเค เดี๋ยวลองมาแต่งประโยคที่ขึ้นต้นด้วย there is และ there are ดูนะคะ ตัวอย่างเช่น there is an image of bird on the header นะคะ แปลว่า มีรูปภาพของนกบน header ต่อไปนะคะ There is a like button in Facebook widget มีปุ่มไลค์ใน Facebook widget ต่อไปนะคะ There are many drop down menus under header นะคะ ก็มี drop down menu หลายอันใต้ header นะคะ คุณสามารถแต่งประโยคอื่นๆได้อีกเยอะเลย อย่างเช่น There is a contact information um, in footer นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้คุณอาจจะลองนะคะ วิธีการฝึกฝนก็ลองหาเว็บไซต์ที่ไม่ซ้ำกับเพื่อนมานะคะ แล้วก็เขียนประโยคอย่างน้อย ห้า ประโยคเพื่ออธิบายหน้าตาของเว็บไซต์นั้นนะคะ คุณอยากจะหาเว็บไซต์ที่มันหน้าไม่เหมือน เอช ที เอ็ม แอล template ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ก็ได้หาหน้าที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ หาพวกเว็บไซต์ประเภทเออ Web of the Day Web of the Year นะคะ มันก็จะเป็นเว็บไซต์ที่มีความแปลกแล้วก็มีความสวยงามนะคะ ก็ขอบคุณมากที่รับฟังกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ